เคสนี้เราขลิบบวกตัดเส้นสองสลึงนะครับมาถามว่ามันดียังไงนะครับหนึ่งก็คือลดเรื่องของกลิ่นนะหลายๆคนมีกลิ่นมีปัญหาอยู่แล้วเนาะแล้วก็สองก็คืออ่ะกลิ่นไปแล้วความสะอาดพวกขี้เปียกก็ลืมไปได้เลยนะแล้วก็แฟนก็จะ happy มากขึ้นถามความรู้สึกพี่นิดนึงตอนตัดเส้นสองสลึงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ รู้สึกแค่ตอนฉีดยาชาอย่างเดียวครับผม
เนาะตอนฉีดยาชาเนาะ
ครับ
เหมือนเหมือนฉีดหน้าอย่างนี้ไหม
อือ ฉีดหน้ายังเจ็บเยอะกว่าเลยครับ
ฉีดหน้าเจ็บเยอะกว่าเลยเนาะเพราะนั้นมาจัดน้องชายของเรานะครับเนาะแล้วก็อันนี้เราขลิบไปด้วยนะครับเนาะตัวขลิบไร้เลือดนะครับให้ดูอุปกรณ์คร่าวๆหน้าตาแบบนี้นะครับหมอก็ขลิบปุ๊บก็คือเสร็จแล้วประมาณนี้เลยนะครับอ่ะถามความรู้สึกตอนขลิบว่ามันต่างจากตัดเส้นสองสลึงไหมครับ
ครับผม เอ่อ รู้สึกว่า อืม ไม่ ไม่ได้ต่างกันครับ เพราะน่าจะเป็นที่ตัวยาชาครับผม
ก็คือคือการนั่นเองนะคราวนี้ย้อนกลับไปถามนิดนึงว่าทำไมถึงมาจัดการน้องชายครับ
ครับผม อืม หลัก ๆ ก็เป็นเรื่องของความสะอาดครับผม คือตอนที่มันยังมีหนังหุ้มปลาย
อืม
หรือตอนยังไม่ได้ขลิบ รู้สึกว่าตอนทำความสะอาดมันอาจจะแบบทำความสะอาดยากครับ แล้วถ้าเกิดขลิบแล้วมันน่าจะ ท ดูแลได้ง่ายขึ้นครับผม
อ่าการการขลิบเนี่ยก็แน่นอนดูแลได้ง่ายขึ้นแล้วก็ลดพวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับ
ครับผม